เมื่อ introvert ต้องออกไปสถานที่บันเทิง จะเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ยังคงร้องเพลงได้ introvert แบบใด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ เป็นวันสงกรานต์อ่าสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ออกไปเล่น ก็มาดูคลิปชาเย็นได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ออกไปเล่นแล้วเนี่ย ก็กลับมาดูย้อนหลังได้นะ เสียงชาเย็นเนี่ยก็จะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นไข้ก่อนสงกรานต์ <laughs> แล้วคือแบบว่าก็อดเล่นไปเลยนะทุกคน
Oh no!
วันนี้เนี่ยชาเย็นก็มา challenge ซิมเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ชาเย็นเนี่ยจะให้ซิมเนี่ยเป็น introvert นะทุกคน ก็คือรูปหมาป่าอันนั้นแหละ แล้วก็ชาเย็นเนี่ยก็จะให้น้องเนี่ยไปสถานที่บันเทิงนะทุกคน อ่า เพราะว่ามีเหตุผลที่น้องจะต้องไปที่นั่น อ่า น้องจะต้องพบปะผู้คนที่เยอะขึ้น น้องจะมีอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วซิมจะมีลักษณะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ล่าสุดก็คือเปิดตัวมาก็เล่นหิมะแล้วนะทุกคน
Swobe.
น้องก็จะดูมีความสุขนิดนึง เพราะว่าตอนนี้คนยังไม่มีการพลุกพล่านนะทุกคน ก็เข้ามาอยู่ในฝูงชนที่อยู่ในห้องน้ำนะทุกคน ก็คือเหตุเกิดที่ว่าดาราอยู่ในห้องน้ำ อ่า ชายินก็เลยแบบพาซิมเข้ามาในห้องน้ำนะทุกคน และดู ดูขีดส้มๆ ตอนนี้น้องเครียดมากเลยนะทุกคน อ่า เพราะว่าน้องอ่ะเป็น introvert ความเครียดมันก็เลยแบบเกิดขึ้นเวลาที่น้องอ่ะไปอยู่กับหมู่คนที่เยอะมากขึ้นนะทุกคน <laughs> คือตอนนี้ที่ stop ไปเพื่อที่จะแบบพยายามล็อกห้อง แต่ก็เอ้ย แต่มันล็อกห้องไม่ได้ มี มีทางหนึ่งก็คือพังประตูนี้ทิ้งซะ แต่ว่าชายินอ่ะไม่อยากแกล้งซิม ก็เลยไม่พังประตูนี้ทิ้ง <laughs> แล้วก็ แล้วก็ค่อยๆแบบเออปล่อยให้ซิมมาคุยมาขอลายเซ็นกับดาราแทนดีกว่า เออ ตอนเนี้ยซิมอ่ะเริ่มเครียดมากเลยนะ เพราะว่าไอ้ตรงช่องความสุขอ่ะ ตอนแรกมันเต็มใช่ป่ะ ตอนนี้คือมันเหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้ว ไวมาก introvert แบบใดที่ต้องมาที่นี่ คือเหตุเนี่ยมันมีอยู่ว่าน้องอ่ะเป็นโปรแกรมเมอร์ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องเป็นสตรีมเมอร์ อ่ะ เป็นเกม เป็นแบบเกมสตรีมเมอร์ แล้วน้องอ่ะจะต้องมาโปรโมทสถานที่ที่โปรโมทแบบการเป็นสตรีมเมอร์อ่ะ โปรโมทช่องอะไรเงี้ย ในใน ในสถานที่อื่น อ่า โดยที่ไม่ใช่ที่บ้านตัวเอง ก็เลยต้องมาที่คนพลุกพล่านที่สุดก็คือสถานที่ย่านบันเทิง แถบสวนลุมพินี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอ้โห ก็คือแป๊บเดียวเท่านั้นนะทุกคน ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลย คือขีดความสุขของน้องเนี่ยลดลงเป็นสีแดงเลยนะทุกคน และที่อึ้งที่สุด ทุกคนต้องได้เห็นว่าน้องอ่ะจะเข้าไป น้องจะเข้าไปทำอะไรเองสักอย่างหนึ่ง อันนี้ชาเย็นแกล้งซิม ชาเย็นแกล้งซิมด้วยการที่ให้ซิมมานั่งอยู่ที่คนเยอะๆ แล้วก็เป็นคนแปลกหน้าด้วย ซึ่ง introvert ไม่ชอบแน่นอน ทุกคนอย่าไปทำตามนะ ในเรื่องของความเป็นจริง ก็คือแบบว่ามันเป็นการทรมานคนคนนั้นมากเลยนะทุกคน แต่ที่ชาเย็นทำ เอ่อ ที่ชาเย็นอะเล่นซิมให้ดูเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เราอยากรู้ว่าซิมเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกับคนมากน้อยแค่ไหน เออ เอ้ย นี่นี่นี่คุยกับคนอื่นแล้วทุกคน ล่าสุดจ้า นางไปร้องคาราโอเกะคลายความเครียดตัวเองแล้วทุกคน <laughs> สรุปก็คือซิมของเราเนี่ยก็จะมีความเครียดขั้นสูงเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งเลยนะทุกคนที่เวลาเขาเป็น introvert เนี่ยแล้วเขาไม่ค่อยได้ออกสังคมบ่อยๆ เวลาเขาออกมาแล้วไม่ไม่ไม่ได้เจอคนที่รู้จักอะไรเงี้ย หรือเจอคนแปลกหน้าที่มันเยอะขึ้นเนี่ยก็จะรู้สึกมีความเครียดที่เพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะทุกคน ล่าสุดก็คือซิมชาเย็นคลายความเครียดตัวเองในการไปร้องเพลงแล้ว <laughs> โอเคนะทุกคน ชาเย็นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอให้วันสงกรานต์เนี่ยทุกคนมีความสุข enjoy กับการใช้ชีวิต แล้วก็อย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะทุกคน บ๊ายบาย